สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาขาย ไอ ดี กันนะครับ มี ฮีโร่ ร้อยสิบหก skin สามร้อยสี่สิบห้า นะครับ อืม ตอนนี้ฮีโร่มีครบนะครับ skin ก็มีครึ่งหนึ่งครับ rune ก็ครบหมดนะครับ skin อืม ประมาณนี้นะครับ มีมูลาดด้วยครับ
Only the dead see the end of war.
นี่เดี๋ยวไปดูที่ว่า ไปดูที่ว่ามี skin ดีกว่านะครับ มีเงินแสนกว่านะครับ เดี๋ยวเริ่มจาก skin ที่มีเลยน่าจะเลื่อนแป๊บเดียวนะครับ คลิปนี้ผมจะไม่ตัดต่อนะ แต่ตัดนิดนึงก็ได้ อืม อืม โอเคครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มเจอ skin ที่มีแล้วนะครับ มีคิวเลนวอลเลอร์พาร์ท โอเมนวอลเลอร์พาร์ท เทลรีเจนนะครับ เอเลนดอร์เขียวด้วย แล้วก็ลิเลน่ารีเจนนะครับ แวนรีเจน ทอนก็รีเจน ไอริลิมิเต็ดรีเจน มูลาดรีเจน สกัดรีเจน เทรดรีเจน มีหน้าวอลเลอร์พาร์ทนะครับ แล้วก็รีเจนบัตเตอร์ไฟกับมาเกนกานะครับ รีเจนอารีเดครับ บัตเตอร์ไฟวอลเลอร์พาร์ทก็มีครับ skin รีเจนนี่น่าจะมีแทบทั้งหมดเลยนะครับ มีมาลอดอัลติเมท มีมาลอดรีเจน ลิงอีโวสามนะครับ แล้วก็วอลเลอร์พาร์ทคิกซี่กับเซฟิล่านะครับ นาคอสก็อีโวสามนะครับ แป๊บนะขอดูก่อนว่าอีโวถึงไหนแล้ว โอเคครับ ถึงแค่สามนะครับ
I leave a legacy of blood.
แล้วก็มีคิกซี่อัลติเมทนะครับ นาคอส เอฟ เอ็ม วี พี นะครับ ลินดิสรีเจน แล้วก็มีมาลอดเบสบอลด้วยนะครับ ทาชิรีเจน มีอาญา skin นี้ด้วย แจกฟรีหรือเปล่าไม่รู้ จำไม่ได้ แล้วก็อิชาวาเลนไทน์นะครับ แล้วก็คาเฟนี่ลิมิเต็ด มีลิปโป้ด้วยนะครับ มีอาเซกาด้วยนะครับผม โคตรเวอร์ มีกาลีนด้วยนะ ครับ
This is a game you can't
แล้วก็ไวโอเลตเอ สตีนครับ
Sit back and watch the fireworks.
โอ้เลื่อนยังไงก็ยังไม่หมดนะ มี ยีน่า limited ด้วยนะพยาบาลอ่ะ โอ้ย skin เยอะมาก มีอารัมมิโกะด้วย skin ไทยด้วย หมดแล้วนะครับ มีประมาณนี้ครับ มีประมาณนี้ ราคาจะอยู่ที่ เก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือลดลดมาแล้วนะครับ จาก หนึ่งพัน นะครับ เหลือ เก้าร้อย บาท โอเคนะครับ